แรงจัดแรงจัดโอ้โห เลี้ยวโค้งเกือบไม่ทันทุกคนอุ้ยแรงมากคันนี้ <laughs> โอ้เฮ้ยมีทางไฮดรอลิกนะฮะ สำรองไว้ด้วยฮะตรงที่นั่งคนขับนะฮะโอ้โหอย่างเท่ฮะรั่วตรงไหนเราก็เติมตรงนั้นเลยนะทุกคนไอ้ โว้แรงจริงแรงจริงโอ้โหแรงจริงเบรกดังเดี๋ยวเบรกดังล้อฟรีนะฮะทุกคน ไม่ใช่ล้อฟรีเบรกล้อลากเลยนะโอ้โหโหดจัด สวัสดีวัยรุ่น Farming Simulator นะวันนี้เราก็อยู่กับเกม FS22 ครับผมนะฮะก็อยู่กับช่องน้าป๊อป 3D นะครับ EP นี้จะพาทุกคนมาเล่นรถเกี่ยวนะครับผมนะมีการอัปเกรดขึ้นมานะครับผมนะฮะก็เป็นรถเกี่ยวด้านหลังนี่ครับผมปานเจริญการช่างนั่นเองครับผมนี่นะตัวนี้เป็นรุ่น ปี 2025 ครับผมนะมีการอัปเกรดขึ้นมาใหม่ครับผมนะฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับผมนะก็มากับเทเลอร์จิก้าครับผมนะฮะนี่แต่งสวยครับผมทรงยุ่นครับผมนะฮะนี่ เรียบๆนะครับเบาๆไม่มีอะไรมากครับผมคันนี้นะฮะกระจกยุ่นนะครับผมแล้วก็มีหมวกแก๊ปนะครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับก็ไฮไลท์เด็ดของเราก็จะเป็นรถเกี่ยวนะครับผมทำบันไดก่อนนะครับเดี๋ยวเอารถลงครับผมนะนี่ไป let's go โอเคเดี๋ยวเราไปกระโดดขึ้นรถกันเลย ฮึบ นี่ฮะสตาร์ทเครื่อง คันนี้ร่มพับแบบไปข้างหน้าได้ครับผมแล้วก็ข้างหลังก็ได้ครับผมพับได้2รูปแบบนะนี่ไว้ข้างหน้าก็ได้ด้านหลังก็ได้ครับ นี่ครับ โคตรเจ๋งนะทุกคนฮะ ไว้ข้างหลังก่อนแล้วกันนะครับแล้วเอารถลงนะ อีโว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตกตกตกลงตรงๆก่อนลูกพี่โอ้โห เปิดมานี่จะตกเลยนะฮะ ดู ค่อยๆลงโอ้โหดูมุมนี้ทุกคนอย่างสวยทุกคน ถ่ายรูปไปก่อน อุ้ยอุ้ย นี่ดูคันโยกครับขยับตามด้วยครับผมดูท่านั่งซะก่อนอย่างเท่ทุกคน นี่ ระบบเทิร์นล้อครับนี่โอ้โหสมจริงมากครับผม กับเจ้าปานเจริญนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูร่มนะครับผมจะกางแบบว่า2 step นะฮะ วางไว้ข้างหน้าก็ได้ครับผมนะฮะแล้วก็การปกติก็คือ ใช้เมาส์นะครับในการขยับครับผมนี่โอ้โหอย่างเท่ทุกคนนะครับผมนี่ดู ปานเจริญ 2025 ครับผมคันนี้นี่เอง <laughs> ใครที่สนใจสามารถจัดได้นะครับผมนะฮะ ผมพาดูว่ามีอะไรบ้างครับไฮไลท์เด็ดๆของคันนี้ฮะนี่ดู เฟืองท้ายใหม่ครับเขียนเพื่อใหม่ครับผมนะฮะ เครื่องยนต์ครับ GO8C แท้ครับผมนะฮะนี่โอ้โหสมจริงมากทุกคน นี่ครับผมมีพุนเล่หมุนนะฮะ สวยงามครับผมสติ๊กเกอร์ปานเจริญครับ นี่ผม ให้ดูท่อครับท่อส่งข้าวนะฮะ ท่อส่งข้าวครับนี่เปิดอิสระครับผมนะใช้เมาส์บังคับนะแล้วก็มี สายนะครับไฮดรอลิกติดด้วยครับผมนะฮะทำให้สมจริงขึ้นครับผม สามารถยกแบบว่าเทต่ำๆได้ครับเวลาที่เราใส่กระสอบฮะนี่ใส่กระสอบได้ครับประมาณนี้เลยนะทุกคนดู ยกขึ้น10ล้อก็ได้ครับผมนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวพาทุกคนไปเกี่ยวข้าวกันครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมขอคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับผมนะ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามมากดติดตามด้วยกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราพาเกี่ยวกัน let's go บีบแตรกันสักหน่อยครับ ไปครับผม นี่แรงๆเลยนะฮะ นี่ดูคันโยกคันโยก โอ้ยแปลงใหญ่มากทุกคนดูฟางโคตรพุ่งเลยทุกคนโอ้โห นี่ฉายาปานเจริญครับ จรวดทางเรียบทุกคน ดู โอ้ มันขโมงอ่ะ แรงจัด แรงจัดแรงจัดโอ้โห เลี้ยวโค้งเกือบไม่ทันทุกคน อุ้ยแรงมากคันนี้ <laughs> โอ้เฮ้ยมีทางไฮดรอลิกนะฮะ สำรองไว้ด้วยฮะตรงที่นั่งคนขับนะฮะโอ้โหอย่างเท่ฮะ รั่วตรงไหนเราก็เติมตรงนั้นเลยนะทุกคน ไอ้โว้ แรงจริงแรงจริง โอ้โหแรงจริงเบรกดังเดี๋ยวเบรกดังล้อฟรีนะฮะทุกคน ไม่ใช่ล้อฟรีเบรกล้อลากเลยนะโอ้โหโหดจัด เกี่ยวแบบจรวดครับงานนี้เสร็จไวแน่นอนนะไปครับผม โอ้ let's go เอ้ย ไอ้ดูล้อแท็กเปื้อนดินครับสมจริงมากฮะ ไปกันครับผม นี่โอ้โหเก็บขอบให้ก่อนนะครับ งานนี้เสร็จไวแน่นอนครับเกี่ยวเร็วขนาดนี้โอ้โห <laughs> เร็วจริงเร็วจริง ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน <laughs> โหดเกินเนี่ยจะเล่นแบบ ทั้งแปลงเลยนะฮะคลิปเดียวไม่น่าใช่ครับ โอ้พาดูมุมมองคนขับด้านใน นี่ว้าว นี่ครับมีมอนิเตอร์มีเกียร์ให้ดูครับทุกคน สมจริงมาก นี่มุมคนขับด้านในโอ้โห ซ้อมขับได้เลยฮะทุกคน แม่มีแหลกเล็กน้อยฮะ ทำไมมันแหลกวะ มีแหลกมีแหลก เสียงด้านในไม่ดังนะฮะ ต้องไปแก้ก่อน โอ้โห โอเคครับผมดังเท่ากันเลยนะฮะเมื่อสักครู่ ครับด้านในนี่เป็นของ รถแอร์นะครับผมรถแอร์คือเสียงไม่ค่อยดังครับผม นี่มันต้องดังเท่า มุมมองด้านนอกฮะนี่ Go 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 ว่ามันแหลกๆนะทุกคน ขอดูนิดหนึ่งมันเป็นเพราะอะไรฮะ ผมปรับ กราฟิกไว้สูงหรือเปล่า ไม่สูงนี่ standard นี่หว่า อันนี้สูงไป <laughs> ดูไม่ได้เลยครับปรับ medium ฮะโอ้โห go มีกระจงนะวิ่งฮะ โอเคกลับไปที่มุมมองเดิมฮะ ปานจรวดปานจรวดไปแล้วนะครับดูด้านท้ายมุมนี้ฮะทุกคนสวยงามฮะ สีสดนี่ครับผม ดูสมจริงนะครับ ว้าว เกี่ยวเหลือซะด้วยนะครับ เอฟเฟกต์ข้าวออกครบนะทุกคน ปากเกี่ยวว่ามีเอฟเฟกต์นะครับผมนะฮะเฮ้ย พุลงพุเล่ครับเก็บรายละเอียดได้ เยอะนะครับผมนะใครที่อยากได้ก็สามารถจัดได้เลยครับผมนะ คันนี้ก็ปล่อยในเวอร์ชัน22ครับผม มี22จัดได้เลย go เฮ้ย ก็ฝากติดตามเพจด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะก็มีรถแจกบางคันนะครับใครที่อยากได้ไปรถเล่นฟรีฮะ ก็สามารถเข้าไปติดตามเพจแล้วก็ ดาวน์โหลดไปเล่นกันเลยนะครับผม แจกไว้หลายคันแล้วนะฮะ 3-4 คันแล้วนะฮะ สำหรับใครที่ สายฟรีนะครับผมนะ ไปติดตามแล้วก็ดาวน์โหลดกันได้เลยครับผม เอาสักหนึ่งอุ้มแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเอาทีมงานมา เทข้าวด้วยแล้วกันครับ Go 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 นี่ถือล้อถือล้อ นี่ระบบไฟครับด้านหลังครับทุกคน เกี่ยวกลางคืนได้สบายๆนะฮะ เอ้ย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะครับ ขอให้มีงานครับผมเกี่ยวได้หมดนะ <laughs> เกี่ยว เอาสักหนึ่งอุ้มหนึ่งอุ้มแล้วกัน ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว เบรกล้อลากทุกคนบอกไว้ก่อนนะฮะโอ้โห สุดเท่านั้นนะฮะ <laughs> นี่ แหมแรงจริงครับคันนี้ เกี่ยวลื่นๆเลยเกี่ยวสนุกมากเลยนะครับผมนะใครไม่เชื่อก็ ซื้อไปเล่นได้ครับ <laughs> เกี่ยวลื่นจริงฮะคันนี้ Let's go let's go ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว ดูกวางวิ่งเล่น กระจงกระแตเอ้ยหายตัวได้ด้วยโอ้โห โดนซะแล้วนะฮะโดนแล้ว <laughs> โดนแล้วนะฮะกลางวันแสกๆ หายวับไปกับตานะ เต็มหรือยังเต็มหรือยังโอ้โห ได้อีกได้อีกได้อีกยังไม่เต็มนะฮะ ว้าว สุดจัดสุดจัด โอเคครับผมน่าจะเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวเราเอารถ ดำมาใส่แล้วกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราวาร์ปไปเลยแล้วกันนะครับผมโก้ นี่มาแล้วครับทีมงานของเราครับผมนะฮะนิวยางยนต์ครับผมนะฮะซับ3ทอครับผมเฮ้ยตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดนะทุกคน ดูบังฝุ่นครับบังฝุ่นขยับแล้วครับผมนะฮะเดี๋ยวโอ้โหสวยงามมากครับคันนี้ มาแบกข้าวครับโอ้โหสีแดงสดใสครับผม นี่โอเค โอ้ มาแบบยังหล่อเลยทุกคนนะครับผมนี่โอ้โห อิสุจิก้าครับผม นิวยางยนต์ครับอูสับสามทอครับผมว้าวสุดจัดครับผมโอเค เราเทข้าวกันดูฮะ นี่ ไกลไปเปล่าวะ โอเคได้ยังได้ยัง โอเคครับผม จัดเลย นี่โอ้ สามารถใส่ไปใส่มาได้ครับผม ตามสะดวกเลยตามสะดวกเลยนะฮะ นี่โว้ ตั้งเมาส์ไว้เร็วเกินผมสายไปมันดูไม่สมจริงฮะ ต้องค่อยๆครับ ค่อยขยับเมาส์นะ นี่ โอเคเดี๋ยวทิ้งท้ายกับภาพเทข้าวแล้วกันครับผมนะฮะ นี่ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะใครที่เข้ามาใหม่กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมใครชื่นชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะฮะ ส่วนใครที่อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะฮะ มีเวลาก็จะจัดให้ครับผมนะถ้าผมก็ทำให้หลายครั้งแล้วนะครับผมนะสำหรับที่คอมเมนต์มานะ โอเคผมไปเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม